อืม ขั้นแรกเราก็คลุกนะคะ คลุกเครื่องปรุงนะคะ มีทั้งพริก เอ่อ หอม แล้วก็น้ำปลา มะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลนะคะ
มาไว้ไหนอะค่ะ
ใส่กระติกเลยครับ อ่า แล้วเราก็ชิมรส ถ้าโอเคเราก็ใส่เครื่องแล้วก็ใส่ลูกชิ้นใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ
แล้ว
นี่เอาใส่นี่
ไหน
อย่าเอาใส่นี่ เอาใส่นี่
เอาใส่นี่เลยบอก
อืมไหนอะชูรสล่ะ
ไหนชูรส ไหนชูรสคะ
ชูรสอยู่กับกับกำคิวค่ะ
โอเคเลยเด้อ
อุดอากาฟิวยำยาวชูรสมัน
ชูรสได้แค่ห้าบาทค่ะ
ก็ต้องทอนเงินมา
สอน
ชูรสห้าบาท
ไอ้หน้านี่หนังโคไว้เก็บไว้สอนไหน
ค่ะเดี๋ยวมันจะมี
เติมชูรสแล้วนะคะ ก็มา
มันใส่เส้นเยอะไปไหม
เออมัน
ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
มันคลุกทีนึงทีนึงก่อนดีไหมปุ้มเพราะกลัวมัน
เออปิดไฟก่อน ปิดไฟเตาปิดไฟ
เออกลัวมันไม่อร่อย
เผ็ดนะ
อืมเทเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว ใส่มาก ใส่เลย
เริ่มหอมแล้ว
ตาถือให้หน่อยสิลูกถือ
ว่าฝนตกหนัก โอ้ยนี่แป๊บนึงนี้เลยที่ผู้หญิงไปเลยโอ้อ่าโอ้ยกินอ่ะ
อืมเลยใช่ไหม
ใส่เลยค่อยใส่อันนี้ก็ได้พอแล้วต้องใส่เยอะ
อ้าวกี่โมงแล้วก็กินหอมแล้ว
อันนี้ก็คือ
เยี่ยมใส่กล้องหน่อย
อ่า
เยี่ยมใส่กล้องหน่อย
ก็ น้อยไปหรือเปล่าหอม
หนองหอมมันมีแค่นี้
โอ้น่ากินเลยทีนี้เหมือนของจริงแล้ว
เหมือนของจริงแล้วใช่ไหม
อ่ะก็มันเป็นของจริงอยู่แล้ว เหมือนของจริงแต่แรกไหม
หอมอ่ะ
ของร้านค้าแล้วค่ะ
ก็หอมมากเลยครับ
หอมมากเลย
โอ้ผมกินหอมเป็น
ดูหอม
ทำไมมันหรือว่าน้ำเราน้อยไปนะ
ว้าว
หรือว่าไง
ใช
หอม่
แล้วอีกอย่างเส้นมันก็จับกันเป็นเกาะกัน
เอาคุณครูปุ้มครูปุ้มชิมดูสิมันเป็นยังไง
หั่นเนื้อเลยหั่นหั่นหั่นเส้นเลยหั่นเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทัพพีน่ะอันนี้เส้นอ่ะ เออ ทำไมเนื้อมันไม่เข้าอ่ะ
โอ้
ทำไมเส้นมันมีแต่เส้น
อ่าดูดิอ่าอ่า
มาแล้วจ้า
ต้นต้นคนจะได้บ้างไปนมเมียมาสิเหรอ
เอาดิเอาค่ะ
ยังค่ะ